So we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ First Gaming Thailand พี เอช กันอีกแล้วนะผมแล้ววันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการเอ่อแป๊บนึงครับ แอปขอปรับ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอะไรอะ แม่เหล็กดูดซอมบี้นะผมแป๊บนึงครับ โอ้ยเอาเฮียแหลกนะครับผม แบบแบบขอปรับอะไรสักนิดหนึ่งครับผมโอเค ก็เป็นเครื่องดูดซอมบี้นะครับผมเป็นหรือว่าเป็นแม่เหล็กดูดซอมบี้นั่นเองครับผมก็เป็นคนคิดเองอีกแล้วนะผมถ้าเกิดมีใครทำไปก่อนหน้านี้ก็ขออภัยด้วยนะผมก็โอเคครับก็เป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดใครมาดูคลิปผมแล้วทำตามแล้วก็รบกวนให้เครดิตแล้วก็เขียนว่า First Gaming Thailand ที เอช กันด้วยนะครับผมก็โอเคครับ นี่ดูครับดูฮะแต่อย่าไกลเกินไปนะผมดูดนี่ดูเห็นไหมครับเท่านี้ อ้าวกูแหลกเลยนะผมโอเค แอบลองสักระยะเท่านี้โอเคครับเท่านี้กันได้ไปนะผมแต่เท่านี้ไปนะครับผมเห็นไหมครับมันดูดแม่เหล็กไปหาซอมบี้แล้วนะผมเห็นไหมครับมันดูดแม่เหล็กไปหาซอมบี้ เอ็ม พี ซี ไปแล้วนะผมก็โอเคครับไปดูวิธีการทดลองเลย วิธีการทำเสียบโอเค ให้คุณเว้นไว้สัก เออกี่บล็อกวะจำไม่ได้นะผมว่าผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะผม ขอไปดูเครื่องประแบบ แบบแบบสัก โอเคครับสี่บล็อกครับเว้นไปสี่บล็อกนะผมแล้วคุณก็ แล้วกูก็จะแหลกด้วยนะผม เราต้องไปไกลๆก่อนนี้ก่อนนะผม ผู้ความลื่นนะผมก็โอเค อ๋อตรงนี้ก็กันหนึ่งสองสามสี่โอเคครับ เว้นไปช่องนี้นะผมนี่สองช่องนี้แล้วก็ทำไปนะผม โอเคโอเค ความกว้างก็สี่นะสี่เท่ากันหมดเลยนะผม ก็โอเคครับแล้วก็วางไปวางไปวางไป วางไปโอเคครับ สี่ก่อนนะผมหนึ่งสองสามสี่ โอเคครับเราก็วางไปนะผมวางเว้นไปเว้นด้วยนะผมถ้าไม่เว้นเดี๋ยวซอมบี้มันจะเข้ามาแล้วก็ตีได้ผมทดลองแล้วนะผมหนึ่งสอง สองสามสี่โอเคเว้นอีก โอเคนะครับแล้วระหว่างนี้ก็รอไปสักครู่นะครับระหว่างที่เรากำลังขุดนะครับ โอเค โอเคโอเคครับเอาขุดไปขุดไป ขุดไปนะครับผมขุดไป โอ้ยเดี๋ยวตกโลกไม่ได้ไม่ได้เอาไว้สำหรับฆ่าซอมบี้ก็ได้นะผมทุบทุบ อันนี้สามารถสร้างในโหมดเอาชีวิตรอดก็ได้นะผมเครื่องนี้ก็เวลาซอมบี้มาก็ดูดมันไปที่อื่นนะผมมันจะได้ไปที่ เอ็ม ดี ซี นะครับผม หนึ่งสองสามสี่โอเค สองสามสี่นะผมสี่ใช่ไหม แป๊บแป๊บต้องวัดให้พอดีด้วยนะผมไม่งั้นมันจะผิดพลาดขึ้นมานะครับ สี่แล้วก็โอเคตรงนี้ทุบตรงนี้ออก โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคนะครับผม ก็ทยอยทำไปทำไปนะครับ โอเค โอเคโอเคนะผมโอเคโอเค โอเคทุบไปทุบไปทุบไป โอ้ยผิดพลาดผิดพลาดไม่ได้นะผมอย่าลืมนะผมห้ามผิดพลาดนะขอเอายาแป๊บ ยายายาแสงสว่างก่อนนะผมนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะผมแปดนาทีเลย ขอแดกแป๊บ อืมโอเค ครับโอเคนะผมโอเค โอเค เราเปิดตรงนี้สุดเก้าโอเคเราปิดไว้นะผมไม่งั้นมันจะแหลกเอานะครับผมเราต้องปิดเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเสียงผมก็จะอาจอาจจะหายเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผมโอเค สี่แล้วใช่ไหมสามสามโอเคครับสี่แล้วเราก็ ตัดตรงนี้ออกอืม ไม่ยากครับผมสร้างง่ายๆนะครับแค่จะกินเวลาไปนานนิดนึงนะผม โอเค ทุบไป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 ยาวไปยาวไปนะผม อ๋ออ๋อแบตแบตเหลือสิบห้านับช่างมันนะเล่นเราแคสไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อ่าโอเค โอเค โอ้ฮะอ่าฮะ Are you ready by the way นะครับ เดดับเดดับ อ๋อ ก็สักครู่หนึ่งครับผมมันแหลกด้วยนะผมก็โอเควางไป โอเค โอเค นะครับผม กูแหลกนะครับ โอเคเอ้ยไม่ค่อยแหลกดิเออช่างมัน ช่างมันช่างมันนะครับอือเว้นไว้สองบล็อกแล้วใช่ไหมครับพอคุณได้อย่างนี้คุณก็วางเหล็กไว้สองช่องเลย วางไว้ตรงตรงไหนก็ได้นะครับแต่ขออย่าไปตรงนี้นะผม โอเคผมวางไว้ ตรงนี้โอเค นี่แบบนี้เลยแบบไหนก็ได้นะผม ก็โอเค เอ้ยเอ้ยเอาตรงนี้โอเคดูซอมบี้มาตรงนี้ครับแล้วให้เรา ขุดไปให้ถึง bedrock เลยนะผม ก็โอเคก็ เออค้างค้างครับชักกระตุกครับโอเคแล้วก็นี่ ครับมันจะไปอยู่ด้านบนแล้วครับเราก็ขุดแบบนี้ออกอุ้ย fail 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 ออกไป โอเคนะผมเอาใหม่เอาใหม่เกิดการ fail โอเคนะผม โอเคไม่ fail แล้วเอ้ยหรือว่า fail วะโอเคครับไม่ fail แล้วนะผม นี่ได้แล้วนะผมนี่แล้วคุณดูนะครับผมเนี่ยซอมบี้ตัวนั้นหนูทดลองมาแล้วครับนี่ดูดู ดับความกว้างออกมาสักตรงนี้ความไกลเห็นไหมครับตัวจิ๋วยังไปนะผมเออกูแหลกอีกแล้วนะผม เอ้ยแรกไอ้ฮัมแค่นี้ก็ยังไปเห็นไหมครับ มันดูดได้นะผมนี่มันดูดซอมบี้ให้เข้าไปหาได้ นี่นี่นี่ครับหืมหืมนะครับ เครื่องเครื่องดูดซอมบี้นะผม ไม่ก็เราเทเอ้ยเทลาวาก็ไม่ลงสิครับ ก็ช่างมันครับก็นี้เป็นแบบนี้เลยนะผมก็วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์มากันเยอะๆเหมือนเดิมเลยแอบอ้าวโปรแกรมอัด watch โอเค บ๊ายบาย อ่า หากคุณผู้ชมดูคลิปของผมจบแล้วก็รบกวนที่กดปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งข้างๆได้เลยนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ